หน่วยวันเด็กวันครู
วันเสาร์ที่2ของเดือนมกราทุกปีมีมา เรียกว่าวันเด็ก พวกหนูเล็กๆ ดีใจหนักหนา ผู้ใหญ่เมตตา พาเที่ยวดูงาน แสนสุขสำราญ ในวันเด็กเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อตติยาเบญจกุล หรือเด็กๆเรียกครูไฟก็ได้นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ยังแพร่ระบาดเป็นวงกว้างอยู่เลยค่ะ ทางโรงเรียนจึงได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบการเรียนออนไลน์ไปก่อนนะคะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้ เราจะมาเรียนรู้หน่วย วันเด็ก วันครูค่ะ วันนี้ครูไฟจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องความสำคัญของวันเด็กกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครูไฟก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ขยับร่างกายตามเพลงกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปขยับร่างกายตามเพลงกันเลยค่ะ
เสาร์ที่2ของเดือนมกรารู้ไหมว่าสำคัญอย่างไร ใครรู้ช่วยตอบได้ไหม เป็นวันอะไรคิดดู
วันอะไรคะเด็กๆ ใครตอบได้ยกมือขึ้นค่ะ ผมครับ นิ้วค่ะ
คือวันเด็กที่สำคัญต่อตัวเรา มีอะไรให้ทำมากมาย ให้พ่อแม่รู้ว่าต่อไปเราเติบใหญ่ จะได้เป็นคนดี ยึดมั่นในชาติศาสตร์กษัตริย์ รักในประชาธิปไตย รับผิดชอบมีระเบียบวินัยใฝ่คุณธรรมความดี คือ วันเด็กที่สำคัญต่อตัวเรา มีอะไรให้ทำมากมาย ให้พ่อแม่รู้ว่าต่อไปเราเติบใหญ่ จะได้เป็นคนดี ยึดมั่นในชาติศาสน์กษัตริย์ รักในประชาธิปไตย รับผิดชอบมีระเบียบวินัยใฝ่คุณธรรมความดี ใฝ่คุณธรรมความดี
ค่ะ เพลงก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆได้ขยับร่างกายตามเพลงกันบ้างหรือเปล่า ถ้างั้นวันนี้เราไปเรียนรู้ความสำคัญของวันเด็กกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ความสำคัญของวันเด็กนะคะ วันเด็กจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของเด็ก สนใจในการเลี้ยงดู อบรมสั่งสอนเด็ก และเพื่อให้เด็กรู้จักหน้าที่ของตนเอง และอยู่ในระเบียบวินัยอันดี มีส่วนร่วมในสังคมค่ะ วันเด็กแห่งชาติ ตรงกับวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปีนะคะ ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2565 ค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ความสำคัญของวันเด็กกันไปแล้วนะคะ คราวนี้ครูไฟก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันอีกด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
เกมการศึกษาเสียงปริศนาพาเพลิน มาให้เด็กๆได้เล่นกันค่ะ มาดูวิธีการเล่นกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะทายว่าเสียงที่เด็กๆได้ยินต่อไปนี้นะคะ คือเสียงอะไรเอ่ย ไปฟังกันเลย เอ เป็นเสียงของอะไรคะ กอไก่รถไฟ ขอไข่เรือ คอควาย เครื่องบินค่ะ ติ๊กตอก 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 เฉลยคือเสียงของรถไฟค่ะเด็กๆ ไปฟังเสียงข้อที่2เลยค่ะ เอ เป็นเสียงอะไรคะเด็กๆกอไก่เสียงร้องเพลงขอไข่เสียงหัวเราะ คอควายเสียงเด็กร้องไห้ค่ะ เอ เป็นเสียงอะไรนะช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ และเฉลยก็คือเสียงเด็กหัวเราะค่ะ ไปฟังเสียงข้อต่อไปเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นเสียงอะไรคะ เสียงของสัตว์ใช่ไหมคะ ว่าแต่จะเป็นสัตว์อะไรเอ่ยกอไก่สุนัข ขอไข่ลิง ขอควายนกค่ะ ใครคิดว่าเป็นเสียงสุนัขยกมือขึ้นค่ะ และใครคิดว่าเป็นเสียงของลิงยกมือขึ้นค่ะ ใครว่าเป็นเสียงของนกคะ เด็กๆคงมีคำตอบในใจแล้ว งั้นเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เป็นเสียงของเจ้านกตัวนี้นั่นเอง มาฟังข้อต่อไปเลยค่ะ เย้ยเป็นเสียงของอะไรกันคะทำไมน่ากลัวขนาดนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นเสียงอะไรนะน้ำตกหรือเปล่าคะ หรือว่าเสียงตอนฝนตกฟ้าร้อง หรือจะเป็นเสียงคลื่นทะเลนะช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ ติ๊กตอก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  ใครคิดออกแล้วบ้างคะ ถ้ามีคำตอบในใจแล้วไปดูเฉลยเลยค่ะ แอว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  และนั่นก็คือเสียงฝนตกฟ้าร้องนั่นเองค่ะ เสียงของข้อสุดท้ายจะเป็นเสียงอะไรกันนะ ข้อกอไก่เสียงนกหวีด ขอไข่เสียงวิทยุ คอควายเสียงแก้วแตก เอเสียงอะไรคะ ปิดปีปิด ปิดปีปิด เอและเฉลยก็คือเสียงของนกหวีดนั่นเองค่ะเด็กๆข้อต่อไปเด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ข้อนี้จะยากนิดนึงนะคะ เด็กๆลองทายดูซิว่าเป็นเสียงอะไรระหว่างเสียงปรบมือ เสียงใบไม้ปลิว หรือเป็นเสียงเด็กกำลังหาวง่วงนอนคะเนี่ย ติ๊กตอก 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 เป็นยังไงบ้างคะ มีคำตอบในใจแล้ว เราไปดูเฉลยเลยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงที่เด็กๆทายนะคะ ก็เสียงใบไม้หรือเสียงธรรมชาตินั่นเองค่ะ ไปฟังเสียงข้อสุดท้ายกันเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นเสียงอะไรคะ เสียงโทรศัพท์ เสียงคนวิ่ง หรือว่าเสียงลมกันนะ ช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลยก็คือเสียงลมนั่นเอง
ค่ะ เกมก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆเล่นเกมกันสนุกไหมเอ่ย สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ความสำคัญของวันเด็กกันไปแล้วนะคะ วันเด็กตรงกับวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมของทุกปี ซึ่งปีนี้วันเด็กตรงกับวันเสาร์ที่ 8 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ วันเด็กจัดขึ้นเพื่อให้เด็กๆตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนเอง และต่อสังคมค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ครูไฟฝากให้เด็กๆทบทวนอ่านหนังสือกันด้วยนะคะ และที่สำคัญถ้าเด็กๆออกจากบ้าน เด็กๆอย่าลืมสวมแมส และล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันบ่อยๆด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูไฟใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ